จากสภาคองเกรสนะครับในขณะที่เอลิสนะฮะซึ่งเขาก็ย้าย มาทำงานให้กับ TikTok เมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่เคยเป็นรองประธานฝ่ายองค์กรหัวหน้าที่ปรึกษาทรัพยากรทางปัญญาของ Microsoft มาก่อนนะซึ่งสหรัฐอเมริกาทำทุกอย่างนะเพื่อที่จะกีดกันกินจีนนะก่อนหน้านั้นก็พยายามกีดกันชิป ของจีนนะเพื่อที่จะไม่ให้จีนขายสินค้าและก็ทำให้สหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้เพราะสินค้าจีนดีมีคุณภาพและแถมถูก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknew นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศสถานการณ์สงครามฮะกำลังบานปลายและฟาดกันอย่างหนักเลยทีเดียว ตนรัสเซียก็เกรี้ยวกราดชี้สหรัฐอเมริกาถลำลึกอนุมัติเงินช่วยเหลือยูเครนเพิ่มเติมในการทำสงครามเตือนพบจุดจบน่าละอายเหมือนสงครามเวียดนาม รัสเซียระบุความเคลื่อนไหวของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกาที่อนุมัติเงินช่วยเหลือ นะครับ รอบใหม่ของยูเครน หกหมื่นแปดร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ <coughs> แสดงให้เห็นว่าวอชิงตันกำลังถลำลึกสู่สงครามลูกผสมกับมอสโกที่ต้องพบจุดจบอย่างน่า อับอาย เช่นเดียวกับความขัดแย้งในเวียดนามหรืออัฟกานิสถานที่พ่ายแพ้แบบต่อเนื่อง ในขณะที่เนทันยาฮูก็กล้าว ต่อสู้การลงโทษใดๆนะครับหลังลือจอโดรนสหรัฐอเมริกา คว่ำบาตรฐานละเมิดสิทธิมนุษยชน เบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลได้มีการระบุว่าการต่อสู้กับมาตรการคว่ำบาตรที่กำหนดเล่นงานหน่วยรบใดๆของอิหร่าน เขาไปฮะของอิสราเอล ข้อ ต่อข้อกล่าวหาละเมิดสิทธิมนุษยชนหลังมีข่าวลือ ตามสื่อมวลชนว่าวอชิงตันมีแผนดำเนินการลักษณะเช่นนี้ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ยากนะ นะครับเพราะว่าเขาขายอาวุธให้กับอิสราเอล ในขณะที่ได้เวลาเอาคืนฮะกลุ่มนักรบในอิรักนะครับรัวยิง จรวดถล่มฐานทัพของสหรัฐอเมริกาในซีเรีย จรวดอย่างน้อยห้าลูกนะครับถูกยิงออกจาก เมืองชุมมาของอิรักนะครับพุ่งเข้าฐานทัพของสหรัฐอเมริกาแห่งหนึ่งทางตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรีย แหล่งข่าวด้านความมั่นคงของแบกแดดมีการเปิดเผยกับรอยเตอร์ นะครับ ในขณะที่ โจไบเดน นะครับก็เผลอ นะ โจไบเดนก็เบลออีกรอบนะครับบอกอเมริกันชนต้องเลือกระหว่างเสรีภาพกับประชาธิปไตย โจไบเดนประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเบลอแล้วเบลออีกนะครับหลัง สุดปราศัยนะล่าสุดก็ทำการปราศัยหาเสียงที่ เพนซิลเวเนียนะครับเรียกร้องให้ชาวอเมริกันเลือกระหว่างเสรีภาพกับ ประชาธิปไตยขณะที่ผู้สันทัดกรณีมองว่าเหตุการณ์นี้เป็นข้อพิสูจน์เพิ่มเติมว่าชายวัย แปดสิบเอ็ด ปีรายนี้ไม่เหมาะสมฮะดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีฮะเพราะหลงหลงลืมลืมเนี่ยคุณปู่วัย เจ็ดสิบสอง ปีติดโควิด สิบเก้า ยาวนานทุบสถิติ หกร้อยสิบสาม วันก่อนตายวันเป็นตัวกลายพันธุ์อันตรายชนิดใหม่ ทีมวิจัยชุดหนึ่งจากเนเธอร์แลนด์นะครับพบการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยาวนานเป็นพิเศษของคนชรารายหนึ่งฮะซึ่งเสียชีวิตจากไวรัสมรณะชนิดนี้นะครับเมื่อปีที่แล้วด้วยวัย เจ็ดสิบสอง ปีก่อความกังวลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของการปรากฏตัว นะครับขึ้นมาของตัวกลายพันธุ์โควิด สิบเก้า โคโรนาที่ปรากฏว่าอันตรายกว่าเดิม นะครับในขณะที่อียิปต์ก็ทวงคืนรูปปั้นพระเศียรนะครับฟาโรห์รามเรสที่สองอายุ สามพันสี่ร้อย ปี กระทรวง โบราณวัตถุแห่งอียิปต์ได้รับมอบคืนส่วนรูปปั้นพระเศียรของฟาโรห์รามเรสที่สอง อายุยา อายุราว สามพันห้าร้อย ปีซึ่งถูกขโมยและลักลอบนำออกไปจากอียิปต์เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับกระทรวงวัสดุนะครับขออภัยฮะกระทรวงวัตถุอียิปต์ได้มีการแถลงว่าเวลานี้รูปปั้นดังกล่าวถูกส่งกลับ มายัง พิพิธภัณฑ์อียิปต์นะครับในกรุงไคโรแล้วทว่ายังไม่ถูกนำ ออกจัดแสดงนะครับหลังพิพิธภัณฑ์นี้มีแผนที่จะบูรณะ ซ่อมแซม ต่อไป นะครับในขณะที่ปลอบใจตัวเองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกายัน ชิปของหัวเว่ยไม่ล้ำสมัย เท่ากับชิปของสหรัฐอเมริกา <coughs> จีนาโรมอนโดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐอเมริกาบอกว่าชิป ที่บริษัทหัวเว่ยของจีนใช้เป็นขุมพลังในสมาร์ทโฟนรุ่น Mate หกสิบ Pro นะครับยังไม่ทันสมัยเท่ากับชิปของสหรัฐอเมริกา นะครับซึ่งสะท้อนให้เห็นว่ามาตรการกีดกันเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกานั้น ใช้ได้ผลนะครับหัวเว่ยเป็นบริษัท โทรคมนาคมยักษ์ใหญ่ของจีนถูกสหรัฐอเมริกาใช้ มาตรการนะครับกำจัดทางการค้ามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า โทษฐานละเมิดคำสั่งคว่ำบาตรอิหร่านโดยเป็นหนึ่งในความพยายามของสหรัฐอเมริกาและ เตะทวงความก้าวหน้าเทคโนโลยีนะฮะของมันนะครับในขณะที่เกาหลีใต้ไม่พอใจ หลังนายกรัฐมนตรีคิชิดะ ส่งเครื่องสักการะ ไปศาลเจ้า ยาสุกุนิในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าเกาหลีใต้แสดงความไม่พอใจอย่างหนัก หลังในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นฮะฟูชิโอะคิชิดะนะครับได้ส่งเครื่องบวงสรวงสักการะไปยังศาลเจ้า ยาสุกุนิที่อื้อฉาวกลางกรุงโตเกียวตามประเพณีปฏิบัติแต่ทว่าฝ่ายเกาหลีและจีนมองว่าศาล เจ้าแห่งนี้เป็นสัญลักษณ์ของลัทธิทหารนิยม ของญี่ปุ่นที่ทำการข่มขืนผู้หญิงนะครับของทั้งสองประเทศ นะฮะปรากฏว่าเทสลาก็หั่นราคารถไฟฟ้าในจีนเยอรมนี และทั่วโลกแบบเดียวกับ ในสหรัฐอเมริกา เทสลาตัดสินใจปรับลดราคารถไฟฟ้าในตลาด สำคัญหลายแห่งนะครับในนั้นก็รวมถึงจีนและเยอรมนี หลังจากดำเนินการ แบบเดียวกันนี้ไปก่อนหน้านี้แล้วในสหรัฐอเมริกาในขณะที่พวกเขากำลังเผชิญกับยอดขายตกต่ำนะครับท่ามกลางสงครามราคาอันหนักหน่วงสำหรับรถ อี วี โดยเฉพาะรถไฟฟ้าราคาถูกของจีนที่ขายดิบขายดีแล้วก็ราคาไม่แพง TikTok ก็จอที่จะปลดผู้บริหารนะครับที่ไปเจรจากับสหรัฐอเมริกา หลังแอป ซอโดนแบน แหล่งข่าวของ TikTok นะครับเตรียมปลดผู้บริหารที่รับผิดชอบการเจรจา กับรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาหลังสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐอเมริกามีการลงมติผ่านร่าง นะครับบีบให้บริษัท ByteDance นะครับ สัญชาติจีนต้องดำเนินการขายหุ้น TikTok ทิ้งเป็นเวลาหนึ่งปี นะครับ เอริช แอนเดอร์เซนนะครับที่ปรึกษาของ TikTok และก็ ByteDance นะฮะประจำสหรัฐอเมริการับหน้าที่เป็นผู้นำการเจรจากับสหรัฐอเมริกามานานหลายปี เพื่อสร้างความเชื่อมั่นว่า TikTok ได้ดำเนินการอย่างเต็มที่ที่จะป้องกันไม่ให้ข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้ในสหรัฐอเมริการั่วไหล ไปถึงมือของรัฐบาลจีนนะครับหรือแม้กระทั่งป้องกันไม่ให้จีนสามารถใช้อิทธิพลกับข้อกำหนดสิ่งที่ใช้จะมองเห็น ฟีดข่าวนะนั่นก็เป็นปรากฏการณ์สำคัญที่กำลังเกิดขึ้น ในเชิงปรากฏการณ์เรื่องของ เทสลา นะครับก็ปรากฏว่าตอนนี้นอกจากจะมีการปลดพนักงานแล้วลดราคาแล้วนะฮะ Cybertruck ก็หยุดจำหน่ายเป็นการชั่วคราวเพราะพบจุดอ่อนนะฮะการปรับราคาอย่างกว้างขวางครั้งนี้ นะครับมีขึ้นหลังจากบริษัท ผลิตยศนะฮะ อี วี ของอีลอน มัสก์นะครับรายงานเมื่อช่วงกลางเดือนว่ายอดส่งมอบทั่วโลกของพวกเขาในไตรมาสแรกของปีนี้ลดลงเป็นครั้งแรกในรอบ สี่ ปี นะครับเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของบริษัทระบุว่า เทสลา ได้ปรับลดเริ่มต้นของโมเดล ทรี นะครับในจีนจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พัน หยวน ราว เจ็ดจุดหนึ่ง หมื่นบาทนะครับเหลือ สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย หยวน หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทนะครับส่วนในเยอรมนีผู้ผลิตรถไฟฟ้านะครับสัญชาติ สหรัฐอเมริกาแห่งนี้ ยังปรับลดราคารุ่นโมเดล สาม ลง สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ยูโร หรือราวประมาณ หนึ่งจุดหกแปด ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับที่ยังคงอยู่ในระดับที่มาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เหลือ สี่หมื่น กับ เก้าร้อยเก้าสิบ คันนะครับเขาไปฮะ สี่หมื่น กับ เก้าร้อยเก้าสิบ ยูโร ราว หนึ่งจุดหกศูนย์ ล้านบาท นะครับโฆษกของเทสลาเปิดเผยว่านอกจากในจีนและเยอรมนีแล้วยังมีการปรับลดราคาในอีกหลายประเทศในยุโรปนะครับ ตะวันออกกลางและก็แอฟริกาอย่างไรก็ตามนะครับ ไม่มีการระบุชื่ออย่างเจาะจงจึงไม่แน่ใจว่ามีไทยรวมอยู่หรือไม่นะตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้น นะครับซึ่ง อีลอน มัสก์ได้โพสต์ข้อความว่ารอยเตอร์กำลังโกหกนะครับจากถ้อยแถลงหลังจากที่สำนักข่าวรอยเตอร์ นะครับรายงานเมื่อวันที่ ห้า เมษายนว่าเทสลาได้ยกเลิกแผนพัฒนารถ อี วี ราคาประหยัดที่เข้าถึงง่ายและเป็นที่รอคอยมานาน นะครับแล้วหัน ยานยนต์ อี วี ไร้คนขับนะครับโรบอทแท็กซี่แทนนะครับซึ่งมัสก์ก็บอกว่าเป็นเรื่องโกหกแต่ก็ไม่ได้พาดพิงว่ามันไม่ถูกต้องตรงไหนเขาไม่ได้พูดอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถรุ่นดังกล่าวฮะกระตุ้นให้นัก <coughs> กระตุ้นให้นักลงทุนส่งเสียงเรียกร้องขอความกระจ่างให้มากกว่านี้นะฮะนี่ก็เป็นปรากฏการณ์หลักๆที่เกิดขึ้น เรื่องของ TikTok นะครับก็ปรากฏว่าตอนนี้ก็มีการออกกฎหมายมาเรียบร้อย นะครับ ริช แอนเดอร์สันที่ปรึกษานั้นของ TikTok แล้วก็ ของ ByteDance นะครับประจำสหรัฐอเมริการับหน้าที่เป็นผู้นำการเจรจามาหลายปีปรากฏว่าก็ไม่ประสบความสำเร็จ นะครับอย่างไรก็ตามก็มีความพยายามนะดูเหมือนจะไม่สามารถโน้มน้าวคณะทำงาน ระหว่างหน่วยงานของสหรัฐอเมริกาที่ทำการตรวจสอบความปลอดภัยของ TikTok ล่าสุดนะครับผู้แทนราษฎรได้มีมติเห็นชอบเดินหน้ากระบวนการผ่านร่างกฎหมายบีบให้ ByteDance ต้องขายหุ้น TikTok นะครับไม่เช่นนั้นแอปแชร์วิดีโอสั้นนะยอดฮิตก็จะถูกห้ามใช้ในประเทศสหรัฐอเมริกา แหล่งข่าวฮะก็ ไม่ประสงค์ออกนามก็ยืนยันนะว่า TikTok มีแผนที่จะปลดแอนเดอร์เซนนะครับจากการทำหน้าที่ผู้เจรจา ในสหรัฐอเมริกาทว่าตอนนี้เขายังคงทำงานในบริษัทอยู่ นะครับด้านเจ้าตัวยังปฏิเสธที่จะตอบคำถามเรื่องนี้ โดยขอให้สื่อมวลชน ไปสอบถามทาง TikTok เอาเอง นะครับในขณะที่กฎหมายบังคับ TikTok เนี่ยนะครับจะเข้าสู่ขั้นตอนการพิจารณาของวุฒิสภาของสหรัฐอเมริกาภายในสัปดาห์นี้นะครับซึ่งที่ผ่านมาประธานาธิบดีโจไบเดนก็พยายามประกาศชัดเจนว่าจะลงนามบังคับใช้กฎหมายนี้ทันที เมื่อได้ไฟเขียวจากสภาคองเกรสนะครับในขณะที่เอลิสซึ่งเขาก็ย้าย มาทำงานให้กับ TikTok เมื่อปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับหลังจากที่เคยเป็นรองประธานฝ่ายองค์กรหัวหน้าที่ปรึกษาทรัพยากรทางปัญญาของ Microsoft มาก่อนนะซึ่งสหรัฐอเมริกาทำทุกอย่างเพื่อที่จะกีดกันกินจีนนะก่อนหน้านั้นก็พยายามกีดกันชิป ของจีนนะเพื่อที่จะไม่ให้จีนขายสินค้าและก็ทำให้สหรัฐอเมริกาพ่ายแพ้เพราะสินค้าจีนดีมีคุณภาพและแถมถูกด้วยนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่สิบของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี ยี่สิบแปดกรกฎาคมวันเฉลิมพระชนมพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่สิบองค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ